เอาละครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Hunting Sniper นะครับในวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันแบบเต็มๆเกี่ยวกับประวัติของ Airsoft กัน หรือที่เราเรียกกันจนติดปากว่า bbgun จุดเริ่มต้นตั้งแต่ในญี่ปุ่นจนถึงเทรนด์ล่าสุดในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ พร้อมเจาะลึกในส่วนของ gearbox เวอร์ชันหนึ่ง ถึงเวอร์ชันเก้า ที่โตเกียวมารุอิได้พัฒนาขึ้น อีกทั้งเรื่องราวการเข้ามาทำตลาดของปืนจีนและปืนไต้หวันในไทย จุดกำเนิด Airsoft เรื่องราวของ Airsoft Gun เริ่มขึ้นในประเทศญี่ปุ่นช่วงปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ลากยาวจนมาถึงต้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ หลังสงครามโลกครั้งที่สอง ญี่ปุ่นออกกฎหมายควบคุมอาวุธปืนเข้มมาก ประชาชนไม่สามารถครอบครองปืนจริงได้เลย แม้กระทั่งการเก็บสะสมก็ถือว่าผิดกฎหมาย แต่ด้วยความชื่นชอบปืนของคนญี่ปุ่น โดยเฉพาะอดีตทหารและนักสะสม ทำให้เกิดแนวคิดที่ว่าสร้างปืนจำลองที่เหมือนปืนจริงที่สุด แต่ปลอดภัยไม่เป็นอันตรายถึงชีวิต บริษัทแรกที่บุกเบิกในเรื่องนี้คือบริษัท Model Gun Corporation หรือชื่อย่อ เอ็ม จี ซี เริ่มจากการทำปืนโมเดลโลหะสำหรับตั้งโชว์ ยิงไม่ได้ แต่สามารถขึ้นลำได้ มีนกสับ มีระบบเหมือนปืนจริงทุกอย่าง ต่อมาจึงเริ่มมีการพัฒนาเป็นปืน bbgun ในรูปแบบของ Spring Action โดยใช้แรงสปริงยิงลูกพลาสติกขนาด หก มิลลิเมตร ซึ่งยิงได้จริง แต่ต้องทำการชักยิงทุกครั้ง ทำให้ยิงได้ช้า ใช้เพื่อความสนุกหรือการยิงเป้ากระดาษเท่านั้นถัดเข้ามาในยุค แปดสิบ เริ่มมีการพัฒนา gas gun โดยใช้แรงดันแก๊ส เอช เอฟ ซี หนึ่งสามสี่ เอ หรือ green gas ที่เราคุ้นเคยกัน ซึ่งสามารถยิงได้แรงขึ้น และสามารถทำการยิงซ้ำได้โดยไม่ต้องชักยิง แต่ก็ยังเป็นระบบ Semi Auto อยู่ดี ช่วงก่อนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ตลาดบีบีกันในญี่ปุ่นยังค่อนข้างมีขนาดเล็ก คนเล่นส่วนใหญ่จะเป็นนักสะสมหรือชมรมยิงปืนจำลองตามเมืองใหญ่ๆ เช่น เมืองโตเกียว เมืองโอซาก้า นาโกย่า ซึ่งเล่นกันในร่มหรือสนามเล็กๆ ไม่เหมือนปัจจุบันที่มีแนวสนามแบบ milsim และ ซี คิว บี การพัฒนาเข้าสู่ระบบบีบีกันไฟฟ้า หลังจากที่ญี่ปุ่นพัฒนาปืนบีบีกันแบบสปริงและแบบแก๊สจนเป็นที่นิยมแล้ว จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่สุดในวงการบีบีกันก็เกิดขึ้นอีกครั้ง ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด บริษัทโตเกียวมารุอิได้คิดค้นนวัตกรรมที่เรียกว่า เอ อี จี หรือ Automatic Electric Gun หรือปืนบีบีกันระบบไฟฟ้า ซึ่งเปลี่ยนวิธีการเล่นบีบีกันไปตลอดกาลพวกเขาเริ่มต้นด้วย gearbox เวอร์ชันแรกสุดหรือเวอร์ชันหนึ่ง ซึ่งใช้ในปืน เอฟ เอ เอ็ม เอ เอส เอฟ วัน หรือปืน FAMAS เอฟ วัน ปืนระบบ bullpup ของฝรั่งเศสที่โดดเด่นในสงคราม gearbox เวอร์ชันหนึ่ง เป็นระบบที่ปฏิวัติวงการบีบีกัน เพราะใช้แบตเตอรี่นิกเกิลแคดเมียม แป ปดจุดสี่ โวลต์ จ่ายไฟให้มอเตอร์ขับชุดเกียร์ดึงสปริงแล้วปล่อยออก ทำให้ยิงอัตโนมัติได้ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ แต่ gearbox เวอร์ชันหนึ่งก็มีข้อจำกัดหลายอย่าง เช่น ใช้ได้เฉพาะในปืนฟาร์มาเท่านั้น โครงสร้าง gearbox ไม่แข็งแรงนักเมื่อเทียบกับรุ่นถัดไป อะไหล่และการอัปเกรดค่อนข้างยาก เพราะเป็นรุ่นแรกที่ยังไม่มีมาตรฐานร่วมกับ gearbox เวอร์ชันอื่นๆ หลังจากนั้นโตเกียวมารุอิก็พัฒนา gearbox เวอร์ชันสอง ซึ่งถือว่าเป็น gearbox ที่ประสบความสำเร็จที่สุดในโลกของ bbgun gearbox เวอร์ชันสอง ถูกออกแบบมาสำหรับปืน เอ็ม สิบหก เอ็ม สี่ และ จี สาม เป็นต้น มีความแข็งแรงมากกว่าเวอร์ชันหนึ่ง โครงสร้างเป็นแบบสองฝาครอบประกอบกันด้วยน็อต สามารถถอดซ่อมได้และอัปเกรดได้ง่าย มี Selector Plate ใช้สำหรับเลือกโหมดการยิง semi และ auto อย่างชัดเจน จุดเด่นของ gearbox เวอร์ชันสอง คือความง่ายในการ Modify สามารถอัปเกรดสปริง เปลี่ยนเกียร์ เปลี่ยนลูกสูบ เปลี่ยนกระบอกสูบได้อย่างสบาย ข้อเสียเดียวของเวอร์ชันสอง ก็คือจุดอ่อนบริเวณด้านหลังของ gearbox ที่มักเกิดรอยร้าวหรือรอยแตก เมื่อการอัปเกรดสปริงแรงเกิน สี่ร้อยห้าสิบ ฟุตต่อวินาที ต่อมา gearbox เวอร์ชันสาม ก็ถือกำเนิดขึ้นเพื่อตอบโจทย์ปืนที่ใช้โครงสร้างที่แตกต่างกันออกไป โดยเฉพาะ เอ เค สี่สิบเจ็ด จี สามสิบหก เอ ยู จี และ ซิก ห้าห้าสอง gearbox เวอร์ชันสาม มีจุดเด่นคือโครงสร้างที่เป็นแบบยาว ซึ่งไม่เหมือนกับเวอร์ชันสอง ที่มีขนาดที่สั้นกว่า ความแข็งแรงที่มากกว่า เพราะโครงสร้างที่เรียบยาว ไม่มีจุดอ่อนด้านหลังเหมือนเวอร์ชันสอง ข้อจำกัดของ gearbox เวอร์ชันสาม คือ Selector Plate ที่ออกแบบยากกว่านิดหน่อยเวลาถอดประกอบจะต้องระวัง แต่ไม่ใช่ปัญหาสำหรับช่างหรือผู้เล่นที่มากประสบการณ์ หลังจากนั้นโตเกียวมารุอิก็ได้พัฒนา gearbox เวอร์ชันสี่ ซึ่งใช้กับปืนเพียงรุ่นเดียวนั่นคือ พี เอส จี วัน ถือเป็นปืนสไนเปอร์ระบบไฟฟ้ารุ่นแรกของโลก gearbox เวอร์ชันสี่ ถูกออกแบบมาเฉพาะสำหรับ พี เอส จี วัน เท่านั้น มีระบบ Trigger Contact และ Piston Assembly ที่ยาวกว่าเวอร์ชันสอง และเวอร์ชันสาม เพื่อเพิ่มแรงดีดให้ยิงได้ไกลขึ้นและแรงมากขึ้น จุดเด่นคือการออกแบบเพื่อความแม่นยำในระยะไกลโดยเฉพาะ ส่วนข้อเสียมีเพียงอย่างเดียวคือใช้ในเฉพาะปืน พี เอส จี วัน เท่านั้นทำให้อะไหล่และการซ่อมบำรุงค่อนข้างยาก ไม่เป็นมาตรฐานเดียวกับ gearbox อื่นๆในตลาด โตเกียวมารุอินั้นไม่หยุดพัฒนาเพียงแค่ gearbox เวอร์ชันสี่ แต่พวกเขายังพัฒนาต่อไปอีกหลายรุ่นเพื่อให้เหมาะสมกับปืนแต่ละแบบ เช่น gearbox เวอร์ชันห้า สำหรับปืนอูซี่ จุดเด่นคือเล็กกระทัดรัดแต่ไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่นัก gearbox เวอร์ชันหก สำหรับปืน พี เก้าสิบ gearbox เวอร์ชันเจ็ด สำหรับปืน เอ็ม สิบสี่ รองรับแรงสปริงสูง ใช้ในระบบปืน dmr และสไนเปอร์ไฟฟ้า gearbox เวอร์ชันแปด Type แปดสิบเก้า Assault Rifle ของประเทศญี่ปุ่น ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อใช้ประจำการในญี่ปุ่นโดยเฉพาะ gearbox เวอร์ชันเก้า ใช้ในปืน Next Gen Recoil Shock ของโตเกียวมารุอิ มีระบบ Recoil สร้างแรงสั่นสะเทือนได้สมจริงเมื่อทำการยิง
การเติบโตของบีบีกันในตลาดเอเชีย
หลังจากที่ญี่ปุ่นสร้างมาตรฐาน Airsoft Gun ด้วยระบบ gearbox เอ อี จี และแก๊ส blowback ได้สำเร็จ วงการบีบีกันในเอเชียก็เริ่มขยายตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยมีไต้หวันและจีนเข้ามาร่วมตลาด จุดเริ่มต้นของแบรนด์คุณภาพราคาประหยัดจากไต้หวัน ในช่วงปี สองพัน ถึง สองพันห้า ไต้หวันถือเป็นผู้นำการผลิต Airsoft Gun ที่เน้นคุณภาพสูง ราคาถูกกว่าญี่ปุ่น แต่ยังคงมาตรฐานได้ดีมาก แบรนด์สำคัญจากไต้หวัน เช่น ไอ ซี เอส เป็นผู้บุกเบิก gearbox Split Design ซึ่ง gearbox สามารถถอดชิ้นบนและชิ้นล่างได้ง่าย จี แอนด์ จี Armament เน้นความ realistic และมี Innovation ใหม่ๆตลอด เช่นระบบ Electronic Trigger Unit หรือ อี ที ยู ในโมเดล เอ็ม โฟร์ VTech ผู้นำด้านปืนแก๊ส blowback พัฒนาปืนสั้น Glock Hi-Capa รวมถึง เอ็ม โฟร์ Gas Blowback ในราคาที่ย่อมเยา เค เจ Works ขึ้นชื่อในเรื่องของปืนพกแก๊ส blowback ราคากลางๆ แต่อึดและถึกทนมาก Classic Army หรือ ซี เอ แบรนด์ฮ่องกงที่ผลิตโดยไต้หวัน เน้นโลหะทั้งตัว แข็งแรง ตอบโจทย์สาย milsim แบรนด์เหล่านี้เข้ามาตีตลาดในไทยช่วงแรกโดยผ่านร้านบีบีกันญี่ปุ่นในไทย ทำให้ราคายังสูงอยู่ตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง สองหมื่น บาทต่อกระบอก แต่ก็ยังถือว่าถูกกว่าโตเกียวมารุอิจากญี่ปุ่นที่ราคาทะลุไปถึง สองหมื่น ถึง สามหมื่นห้าพัน ต่อกระบอก
การมาถึงของปืนบีบีกันจีนในตลาดประเทศไทย
ในช่วงปี สองพันสิบ เป็นต้นมา จีนเริ่มตีตลาด airsoft ไปทั่วเอเชีย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในไทย ด้วยการผลิตปืนที่มีคุณภาพดีราคาประหยัดผ่านแบรนด์ดังเหล่านี้ เช่น จีนกง นำเข้าปืน เอ็ม โฟร์ เอ็ม พี ไฟว์ จี สามสิบหก สามารถทำราคาได้ตั้งแต่เริ่มต้นที่ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทต่อกระบอก ไซม่า เจ้าแห่ง เอ เค ไฟฟ้า เกียร์บ็อกเวอร์ชันสาม ราคาดี เริ่มต้นตั้งแต่ สี่พัน ถึง เจ็ดพัน บาท D-Boy ทำ เอ็ม โฟร์ และ เอ เค โลหะทั้งตัวในราคาที่ประหยัดมาก อีกทั้งยังมีของแถมจุใจ เวล ยี่ห้อที่เน้นทำปืนสไนเปอร์ไฟฟ้าและสปริง ราคาถูกมาก เหมาะสำหรับผู้เล่นเริ่มต้นใหม่ที่อยากเล่นปืนสไนเปอร์ จุดเปลี่ยนสำคัญคือบีบีกันจีนทำตลาดในไทย ทำให้ปืนบีบีกันสามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้นมาก จากเดิมที่ปืนบีบีกันกระบอกหนึ่งราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ลดลงเหลือเพียง สามพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทเป็นต้น สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือสนามบีบีกันเปิดเพิ่มขึ้นทั่วไทย มีทั้งแบบ Indoor ซี คิว บี และ Outdoor Milsim กลุ่มคนเล่นเพิ่มมากขึ้นหลายเท่าตัว ร้านรับ Modify ปืน อัปเกรดปืนเกิดขึ้นมากมาย เพราะปืนราคาถูกจึงทำให้งบเหลือสำหรับ Modify ได้ง่ายขึ้นในช่วงปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบห้า ตลาดบีบีกันในไทยจึงบูมสุดๆ มีทั้งงานแข่งขัน Airsoft ไอ พี เอส ซี งาน Milsim หลายค่ายจัดขึ้น เช่น Black Cobra Ghost Team Viper เอส เอฟ และอื่นๆ ปัจจุบันในปี สองพันยี่สิบห้า วงการบีบีกันหรือ Airsoft ได้พัฒนาไปไกลมาก จนแทบจะเทียบกับอาวุธจริงในแง่ของรูปร่าง น้ำหนัก และความสมจริง หนึ่ง เทรนระบบภายใน เอช พี เอ High Pressure Air ใช้ระบบลมแรงดันสูง ยิงเนียน เอฟ พี เอส คงที่ เหมาะสำหรับการแข่งขันปืนประเภท Speed Airsoft หรือ ซี คิว บี เพราะมีระบบ Trigger Response ที่รวดเร็วที่สุด แบรนด์ยอดนิยมที่พัฒนาระบบนี้ เช่น Polar Star Wolverine เป็นต้น ระบบ MOSFET Programmable Chip ใช้สวิตช์อิเล็กทรอนิกส์แทน Contact Trigger เพิ่มความไวในการยิงสามารถลด delay ลงได้ สามารถควบคุมกระแสไฟ ป้องกัน Trigger Burn สามารถตั้งโหมดการยิงแบบ Burst สาม นัด หรือ Binary Mode ได้ เช่นการยิง สอง นัดต่อการกดไกหนึ่งครั้ง หรือการยิงแล้วปล่อยนิ้วเป็นต้น ยี่ห้อที่ทำเกี่ยวกับบอร์ดเหล่านี้ เช่น เกตไททัน เพอร์ลัน จิฟจอน เป็นต้น สอง เทรนอุปกรณ์เสริม ระบบ Tracer Unit ลูกบีบีกันเรืองแสงสามารถเห็นได้ในตอนกลางคืน ยิงออกมาเป็นเส้นไฟ เพิ่มความเท่และความแม่นยำในสนามมืด Optic Real Steel หรือที่เราเรียกกันว่ากล้องเล็งของแท้ เช่น Trijicon เอ คอก อี โอ Tech Holosun บนปืนบีบีกันเพื่อเพิ่มความสมจริง บางคนติดของแท้ราคาแพงกว่าปืนด้วยซ้ำ Custom ซี เอ็น ซี Gearbox Steel Gear Set เหมาะสำหรับสาย Extreme ที่ต้องการความทนสูงสุด โดย Gearbox ซี เอ็น ซี สามารถทนแรงสปริงได้ที่ความแรงเกิน สี่ร้อยห้าสิบ เอฟ พี เอส โดยไม่พังง่ายๆ สาม แนวทางการเล่นในปี สองพันยี่สิบห้า Speed Airsoft เน้นยิงไว เคลื่อนที่ไว รูปแบบการเล่นคล้ายกับ Paintball ซี คิว บี Tactical หรือการฝึก Cleaning Room แบบทหาร หรือการฝึกแบบหน่วยสวาทนั่นเอง Milsim หรือ Military Simulation คือการจำลองสงครามจริง แต่งตัวเต็มยศ มีหมอ มีภารกิจทั้งกลางวันและกลางคืน และนั่นก็คือเรื่องประวัติศาสตร์ของ Airsoft กันตั้งแต่ยุคเริ่มแรกในประเทศญี่ปุ่น ที่เริ่มต้นจากปืนโมเดลยิงไม่ได้ จนพัฒนากลายเป็นบีบีกันระบบสปริงที่ต้องง้างยิงทีละนัด จากนั้นจึงเข้าสู่ในช่วงของยุคแก๊ส blowback ที่ทำให้ปืนยิงได้สมจริงขึ้น มีระบบสไลด์ blowback ถอยหลัง และสุดท้ายคือการปฏิวัติวงการบีบีกันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด กับการมาถึงของระบบไฟฟ้าหรือ เอ อี จี โดยโตเกียวโมริอิ เราได้ลงลึกไปในส่วนของ gearbox เวอร์ชันหนึ่งจนถึงเวอร์ชันเก้า เห็นพัฒนาการว่าแต่ละรุ่นของ gearbox นั้นถูกออกแบบมาเพื่อปืนอะไรใช้กับซีรีส์ไหน และแต่ละรุ่นมีจุดเด่นและข้อจำกัดยังไง รวมถึงการเข้ามาของแบรนด์ดังจากไต้หวันและจีนที่ทำให้วงการบีบีกันสามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้นในไทย ราคาถูกลงจากราคาหมื่นกลางๆเหลือเพียงไม่กี่พัน จนเกิดเป็นสนามบีบีกันทั่วประเทศมากมายเต็มไปหมด สำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้จนจบแล้ว ผมอยากจะบอกว่าการเล่นบีบีกันนั้น ไม่ใช่แค่การยิงกันสนุกไปวันๆ แต่มันยังสอนในเรื่องของยุทธวิธี ความอดทน การทำงานเป็นทีม และการควบคุมอารมณ์ในสถานการณ์กดดันต่างๆ ใครที่ยังไม่เคยได้ลองนะครับ ผมอยากแนะนำให้ลองเริ่มต้นจากปืนบีบีกันไฟฟ้า หรือชอบในปืนระบบสมจริง ก็แนะนำให้เป็นปืนระบบแก๊ส blowback ครับ ก็เป็นตัวเลือกที่ดีไม่น้อย แต่ต้องดูแลมากหน่อยเป็นพิเศษ ถ้าอยากจัดเต็มแบบสุดๆ จริงๆ ก็คงต้องเป็นปืนในระบบของ เอช พี เอ ไปเลย ซึ่งสาย Extreme นั้นชอบแน่นอน แต่ราคาก็จะสูงมากด้วยเช่นกัน ก่อนจบคลิปนี้นะครับ ผมอยากจะฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้นะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Hunting Sniper ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้เพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ในตอนต่อๆไปนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันจนจบคลิปนะครับ วันนี้ Hunting Sniper ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม ขอบคุณครับ
Look at them. They never stop.
We could fight our whole lives and never make a goddamn difference.
I think I can help with that.